อันนี้แกงลาวสูตรคนกาฬสินธุ์คำม่วงเด้อค่ะ สูตรนี้สูตรใส่ข้าวเบือนำเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือจริงๆ แล้วข้าวเบือทางอีสานเฮาสิเป็นข้าวสารเนาะ ข้าวเหนียวนี่นะคะ เฮาก็แช่น้ำเนาะค่ะ แช่น้ำเฮามาตำใส่พวกพริกเนาะค่ะ แล้วก็เฮาสิใส่ลงไปในน้ำในขณะที่เฮาแกงนะคะ แต่ว่าเฮาบ่มี แต่ว่าบ่แม่นบ่มีเนาะ ในบางคนนะคะ นี่ ส่วนมากนะ คนอีสานบ้านเฮาก็สิเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ยามหน้ากระเทียม หน้าหนาวปลูกกระเทียมหลายๆ เนาะค่ะ ก็สิมาตำข้าวเหนียวใส่กับกระเทียม ปั้นเป็นก้อนๆ ให้มันแห้งเนาะค่ะ อันยามเฮาต้องการใช้มันก็สิสะดวกมือเนาะค่ะ นี่หยิบมาแล้วก็ตำผสมกันกับหมากพริกนะคะ ก็แกงได้เลยนะคะ อันนี้เฮาก็เลยสิมาบอกสูตรแกงลาวของคนกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์สายคำม่วงเฮา เฮาบ่ฮู้ว่าทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวชิมจักหน่อยนะคะ น้ำกำลังเดือดนะคะ น่าจะได้ที่แล้ว อันนี้เพราะว่าเฮาใส่สูตรแบบที่แบบว่าใส่หอมเป็นตัวซอยในให้รสชาติเขาหวานนะ เฮาใส่หัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่หัวหนึ่งเลยนะคะ หัวเกือบส่ำกำปั้นนะคะ แล้วก็ใส่หลีก หลีกก็คือต้นหนึ่ง ต้นใหญ่ๆ เลยนะคะ นี่คือตัวสำคัญที่เฮาเน้นนะคะ เพราะว่าเป็นคนมักกินหวานนะคะ เฮาก็สิได้ลดผงชูรสอะนะคะ บางเทื่อเฮาบ่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสเลยนะคะ ไอ้นี่รสชาติมันยังบ่เข้มข้นปานใด มันขาดตัวหนึ่ง เพราะว่ามันหวานจืดหน่อยหนึ่งนะคะ เฮาก็สิบ่เป็นหยัง เดี๋ยวขอไอ้นี่เนาะค่ะ อันนี้ส่วนผสมนี่คือหมู่เพิ่นเอามาให้เนาะค่ะ สิมีฟักทองพร้อม เฮาก็สิมีเห็ด เห็ดได้มาจากมอริสันนะ ที่มีแพ็คหนึ่งที่มันมีสามอย่างนะคะ สามอย่างอยู่ในแพ็คเดียวกันนะคะ บัดทีนี้เฮาก็สิเติมนะคะ เป็นหม้อใหญ่ เดี๋ยวเฮาสิไปปั่นหมู่พวก เอาเป็นแค่นี้ เพราะว่าผักไอ้นี่เพิ่นก็มาฝากเนาะค่ะ หมู่เพิ่น ผักชีลาวเพิ่นมาฝาก เมื่อกี้นี่มันจืดหน่อยนึงนะคะ ซิมไปแล้วนะคะ ก่อนสิปรุงนะคะ เฮาก็สิซิดน้ำปลาใส่แหน่จักหน่อยนะคะ นะคะ แล้วก็รสชาติเนาะค่ะ ก็ตามใจปากเฮาอะเนาะ ผู้ใดคนเฮามักบ่คือกันเนาะค่ะ รสชาติใดก็ได้ เฮาสิไปเน้นว่าเฮาใส่หั่นประมาณนั้นนะคะ น้ำปลาประมาณนี้ ผงชูรสประมาณนี้ หรือว่าอิหยังเท่านั้น มันก็บ่แม่นประเด็นสำคัญนะคะ เพราะว่าลิ้นลิ้มรสของเฮานี่แต่ละคนนี่สิบ่คือกัน และรสชาติของแต่ละคนนี่ที่เฮากินก็บ่คือกันนะคะ ก็แต่ว่าเฮาอยากบอกอย่างหลักๆ ว่าของเฮานี่ที่เฮาใส่ก็คือข้าวเบือตัวหลักนะคะ เน้นหอมนะคะ เป็นหอมใหญ่หรือว่าเป็นหลีก พอให้กลิ่นข้าวหวานออกมาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็และที่สำคัญนะคะ ไก่นี่เฮาสิใส่ไก่ไปหน่อยหนึ่งนะคะ ไก่นี่เป็นชูรสให้แซ่บขึ้นนะคะ แต่ว่าบ่ต้องใส่หลาย แต่ว่าก่อนไก่เฮาสิเอามาแกงนี่เนาะค่ะ ให้ลวกน้ำร้อนก่อนเด้อค่ะ เฮาต้มกาน้ำร้อนแล้วก็ หลังจากเฮาสับไก่แล้วนะคะ เฮาก็ลวกน้ำร้อนมาหน่อยนึงแล้วก็สิฆ่ากลิ่นคาวของไก่ได้เนาะค่ะ อันนี้เฮาก็ได้แกงค่ะ แกงลาวทางภาคอีสาน กาฬสินธุ์คำม่วงของเฮาเรียบร้อยนะคะ นี่ให้เบิ่งหน้าตาเนาะค่ะ ก็สิมี เห็นบ่ ก็สิมีผักต่างๆนะคะ นี่ผักชี หมู่เพิ่นมาฝากนะคะ สิมีฟักทองเนาะค่ะ บักอือเนาะค่ะ หมู่เพิ่นเอามาให้นำคือกันนะคะ เห็ดนี่เฮาซื้อมาเพิ่ม บังเอิญว่าไปเห็นว่าเขาลดพอดีนะคะ ซึ่งบ่แพงเกินไปนะคะ อันนี้ก็สำหรับเมนูของคนกาฬสินธุ์คำม่วงค่ะ ก็ฝากไว้เด้อค่ะ เผื่อไผอยากไปลองๆเบิ่ง แต่ว่าอย่าลืมข้าวเบือเด้อค่ะ อยากให้แกงลาวแกงเปอะเฮาอร่อย ให้แซ่บ ให้นัวถืกใจนะคะ หัวใจสำคัญเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ